ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโมสิปูสุดีมมาอยู่ก็ไปไม่จันอีกแล้วนะกับลูกใส่หลูกยิงนะสบายดีเด้อสบายดีเนอะพี่เดลล่าได้ด้ายไหมไม่จันมีของเสียแปลกๆใหม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าอ่าไม่จันที่แกะกองนี่นะทีแกะกองนี่เพราะว่ามาแต้ลงน้ำท่าเนี่ยจากทองดำแบบอ่าคู่คิวนะเป็นคู่คิวเป็นฟูฟ้าใหม่ไม่จัน ต้องอาไม้จันนะคือเป็นเครื่องของูดคิวเพิ่งข้าวเดิมเคยเพิองขูดคิวแต่ว่าน้องน้องเมียเพิ่นเมียเพิ่งเป็นภูมิฟักมาให้เพิ่นก็เลยใช้ซื้อไม้ท้องดำนะอาไปเบิ่งนํากันว่ามีหยังแดอยู่ในนี่มีกับเบลเบลเวกนะมีกับเบลบางทีมีย่งแดกฟักมาให้เอาเนาะมีแนวกินน่ะหรือว่า เครื่อยงยงได้เบิงดูพี่น้องมีอะไรทำไม,มพอดีขาดของกินเลยเบิ้งก่อนทน่านท่าน,าน,านโอ้โหเครื่องอะไรเด,ดี๋ยวด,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 ดูก่อนวันว่านผูกเกี่ยวแนะ่ยนำมาว่าทุงย้ายบอกให้แม่ทุ่งย้ายจะเป็นคลองแม่เนาะ,นะพี่หนอกลองเบิง้งว่ามียั<อ>งยีใ้ใน,ในแห่งใหญ่เนี่ย <laughs> ว่ามันคลองแม่เดี๋ยวมันยักว่าไหน อะไรมันแผนติดลังไฮเจ็บลังแมนยังอ๋อเบิ้งเบิ้งตัวจริงแล้วพี่น้องนะเบิ้งกันมันมียังเด้อพี่น้องอาจจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์เนาะเอาเบิ้งนันกันนะจะฉีดไมคีรูกมึงเน่ะโอ้มันคือใครยีน้ำพี่น้องเนาะยังเพื่อนว่าเพืนโม่หนำอ่ะใครเมย์เมย์จะเบนบอกว่าใครยีเป็นของอีเมย์เนาะเมย์น้องเมย์เที่ยวเยี่ยวเป็นฟากม้าไฮ โอ้มีอย่างอีกนี่เนาะมีอย่างอีกว่าอ๋อเบื้งรึเป็นไข่แพนตัวนี้เป็นไข่แพนบ่อกใส่ไหนยัดใส่ไโอ้นี่เป็นไข่แพนนี่น้องเลยแหมเบิ้งดีดีเบิ้งดีดีมีอยังได้เบิ้งดีดีโอ้เบิ้งดีดีมีอยังได้อเป็นเกิดเทสตีเบิ้งตีเบิ้งมีในบ่ฮะแทนที่น้องมีบ่ คือได้ยินอ่ะครูคิวบอกว่ามีของขวันยี่ในนี้มาสั่นพี่น้องแต่ว่าคือบเห็นไามยูบนไดนวะยูบนไหนแมวยูใครย่่ไขยีบอ่ะยูไข่ยีนะไข่ยีบอกว่อ๋ออันนี่เนาะอันนี้เป็นไข่แพนนะพี่น้องเอ่อตัวนี้เป็นไข่ยีเจ้ายี่ในนี่บอกยี่ไนตีบ้างเนาะพี่น้องอ่าเพราะว่าครูคิวกับแมวพี่น้องพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวท้าอะไรนี่มีไพี่น้องเงินไม่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูซินี่ยังมีมีเท่าไรนับบ้างด้วพี่น่องอันที่จริงโอนมาจะางกว้านอยแต่พอดีครูคิวบอกว่าเพิรนบ่มีเงินในบัญชีมีแต่เงินสวดเพิ่นก็เลยฝากมานำาไข่นะพี่น้องิร์ลอยากมามานำไข่เพราะว่าอยากมาเซฟไพรแม่ ดีเนาะดีแต่ว่าเสียกลางทางเพราะว่าไข่เนี่ยก็เป็นไข่ย,ยีโดยเฉพาะแต่ว่าไข่แพนเนี่ยกินก็ค่อนข้างยากเ่ราะมีแค่แมน่นะไม่ว่าไข่ขแพนใส่แป็งน,นัวได้ค็ไปัจจุบัน<ม>ใช้่ยเอาไขายย่ยีมาไปค้างแล้วก็ยีกินมันจะง่ายมันอ่อนนะนะอ้าอันนี้ให้แม่แม่ซิปเซนได้หนึ่งปิงปองควันอ่ะ ใบนีท้องพี่หน้องเม่ไนะรับทองพันยกคู่พิ่ดีใจบ um ่ไข่ดีใจป่ลูกไข่เม่ไอ้ีะมินักมินไห้เม่หลานเมไข่อเมรม่ีคิวกับกมาห้าเม่ปนนี่มาเคืองข้มาคนยังมีทุระน้ำพี่น้องเนาะยังอันนี้อันนี้ก็แม่นวะ อันนี้ก็อันนี้ก็ไข่กันเอ้าอันนี้คือมีเป็นตอนเป็นตอนอ่าแม่์จะเป็นบอกว่าจะเป็นคล้องอันไอไอนองเนาะแบบยายคนละท่งคนละท่งเนี่ยนะพี่น้องเพิ่นแยกมาโดยเฉพาะว่ามาให้ไอไอนองเขามีจ้าคนเพิ่นแยกมาเลยเนี่ยมีจ้ะหนึ่งสองสามสี ฮาฮกมีฮกอ่ะ <painted> อ <vậy> no ันน <thighs? questo S 2> ้องไม่จะคนมีฮาคนเนาะแต่ว่าอันที่ฮกจะจะเอาให้อ่าเม่ยกเนาะพี่น้องเนาะเป็นเมย์ไม้วันเกี่ยวเนาะเพิ่นตอนยุ่เพิ่นไปแบ่งขดเบ่งกินตลอดเนาะอ่าหใช่ไหมครับไปให้เพิ่นเนาะอ่าอีกอีกอีกยังนึงมีกยังแดงนี่อันนี้ไม่ยังวะอ๋ออนี่เราก็ติดสิบแมนเป็นแขนแขนติดบอลเจ็๊บบอลเกีตยวติดบอลเจ็๊บบอลปวดเนาะเจ็บดังเจ็บเอวเนาะพี่น้อง อ๋อเป็นฝากมาแซ่นับเท้าใน,น,นพี่น้องโอ้บ่แม่นบ่แม่นของธรรมดาสองสามฝันจึงหดอดไอาไม่จันนะโอ้อจาจารย์เอามาเมือนเมื่อกีกก้นี่ามาเมื่อกี้เมื่อกี้นี้แล้วก็เรามาแกะก,กองปัจจุบันนี่นะนะอ่าก็จะมีจะประมาณนี้เนาะเอ่อมีไข่แพนมีไข่นี่แยกมาให้ไอ้ไอ้เนาะหาฮกคงแล้วก็มีไข่ยี่แล้วก็มีขไ,ฟไ,ฟไข่แพนให้ฝาไข่แม่อยู่เสียน้อยเนาะอ่าทั้หน่อยไปใหญ่เลย,เะยนะไปะใหญ่ มีช่องอันเนาะมีช่องอันอ่าโอ้ลายเหล่วและเนาะอจะมีแต่ซ้ำหนีเนาะอาการแก้กองก็จะมีแต่ประมาณนี้จะมีไข่มีมีเงินเนาะนนล้วพ่าเขาเขาบกขอบใจทางอ่าคู่คิวแล้วก็อ่าแม่หน่องเบียนอีกเท่านึงเนาะพ่อเขอโบกขอบใจที่ฝากที่คิดหอดคิดเทิงไอ้หน่องนาะอ่า พี่น้องอ่าคลิคปนี้น,นะอีกอย่างหนึ่งและฝากขอบใจอาทองดำคือน้องทรายของแม่น้องเบนนะเป็นผู้เมื่อฝากโดยเฉพาะอ่าพี่น้องคลิปนี้ไว้ไปโตอัทีีไอไม่จันพิ่งข้างไข่กินนอลอเม้ง่งว่าพิ่งกินไข่เสียบไปเสียบแบบ ถ้าเสียบกับทีได้บอกแม่จะเว้นฟางไม่อีกถ้าไป่เสียบกับทีบอกคนน้องไม่ต้องฟางว่าเนาะพี่น้องเนาะไหวถ้าเบิ้งคนกินเนาะว่าจะเสียบไม่เสียบเดี๋ยวคนสิกินให้เบิ้งมือแรงก่อนเนาะปิดอะไดรปิดอะได้อะพี่น้องอ่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยฮจีลองคางสิมเบิ้งเนาะมันจะแสีบซ้ำใดอ่านะผู้คางเป็นเอวย่อไม่ใช่เนะเอวยกกเอวยทิดกันผู้คางเขนาด ค้างเท่าไฟหวบาได้กันเอออยถ่า้ไฟไหม้ได้กินแซ่บจังหวะค้างไข่ตัวนี้เป็นไข่แพนไข่ที่ว่าเป็นแพนแบบค้างแล้วน้ำมันใช้หลักกินเลยอันนี้ไม่มีน้ำมันเนอะค้างกินละล่ะตัวตัวอันยี้ยี้คืออันพมนั่นนั่นค้างแล้วใช้น้ำมันแล้วมายี้เอาเนาะเหรอค้างยี้คือยี้ยี้เจิ้งกินอันนี้เนี่ค้างแล้วกันน้ำมันใช้กินเลยเนาะอ่า กินไปลองลองค้างกินเพิ่งเนามันจะแสบซ้ำได้อาจะแสบอยู่มาแต่นมาแต่นำท่านเนี่ย่าจะแสบวะอย,อย่บ้านเฮาไฟคือว่าควันแถววิปินตะกินเต้เป็นอะนี่ ก็แขอันไาไปฝส่คือควันใช่ไหมว่าใช้น้ำมันอ่ะอ๋อเนองเพราะว่ายูเฮ่นยูเฮ่นแม่นม่มีน้ำมันเอาเขา่ได้บ่ได้ใส่เขาไบ่ได้ใส่เขาจะค้างกินซื้ยๆค้างกินซื้อๆก็ดีคือกัน เออทว่าบาดใดมีน้ำเอ่อบดใดมีน้ำมันเขาจะเอาไปจะเมื่อค้างแล้วก็น้ำมันใสเรื่อง,งกินอู้แฉบเด้ยังไงโอ้ไปกับคขันนั่นแหละ่าจะเป็นควันลายกว่าบ่ กินอะมันพอยกินอด้แล้วเนาะมาสิมาดูโอ look, in like. right? ah, Ooh, e yup? ้ใช่ป no. ่ะกับมือนะครับกับมือด้วนะครับกับมือแต่เอาใส่กับข้าวหน่อยกับตกใช้ประมาณนี้เส้นไรมาเส้นต้มเส้นร้านเนื้อมามาลองกันเลยอ่าลองกินเส้นมาอ่ะกับเดา อ่าม <formation> ิจฉนจิก mm ินให้เบิ่งเสีบซำใดมันเปนน้ำมันนะถ้าว่ามันมีน้ำมันนนาจะเสีบก้นนี่เสีบๆสุ๊กอดอีกี่นัดมาอาไอสยบดูินืัเลืโอ้ไข่ไข่เปียงเดียวซีมหดซ้ำคุณที่คุี้มือหูุไผ่นอหุไผ่ลงา ีไอคิวโอ้ยทักขนาดเลยเจี๊ยบพี่น้องถ้ามีน้ำมันแป๊ะทั่ขบปูมือกขาเลยถ้ามีน้ำมันยิ่งคักกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันไม่มีน้ำมันน้อยไปน้องเฮ้ยแม่ไม่มีน้ำมันจักน้อยมันคือนยิ่งขึ้นค่ะอันน้ำมันใสพี่น้องอ่ะกินน้ำมันกับใคอันจีด้วยเจี๊ยบอะเจี๊่ะ โอ้เสียเสียเนาะอันนี้คือหลาวซาวแม่จันเองน้ะนกินไข่นำเสียบเสียบเนจ้ยเไปท้างอ่ะเออข้างนี่ยไฟบุบละลายนี่นะประจายเลยเ้ยใต่ไข่ลลายพี่น้องแม่ แม่แบงคห้เอ่ยมากินเพราะว่ามันก็ค่อนข้างลายอยู่แบงคห้เอ่ยแบงคห้น้องไปกินเนี่ยแม่กดใจน้องไทยนะแม่ก็ินจะมิอ่าพี่นอ้องหลัจะมีประมาณนี้เนาะการเปิดกล่องคองคู่คิวแล้วก็เออค,ค,คู่คิวที่ฝากมาอย่าไม่ไมจันนะอ่าแล้วก็น้อง แม่นองเบนนะที่มอมกันฝากมาให้ไม่จันที่เป็นผู้มาหับม่ามือนี้แต่การเปิดกล้องก็เด้เปิดไปแล้วตกี้นี้นะก็มาเอามือเศร้านะก็จะมีประม่าณนี่ก็เนาะแล้วก็มีการเปิดแล้วก็มีการกินไข่แพนแล้วก็ไข่ยีนะอ่าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเงินมีนะแม่น้องเบนก็เอาเงินมาให้ล้านหนึ่งเนาะแต่ว่า แบบเาบอกนะมามาเซไพแม่อ่าเนาะแม่ก็ได้รับไปแล้วได้เอาไปแล้วนะอ่าอันแม่จันกับข้อขอบอกขอบใจพอแม่พี่น้องมดผู้สุขคนที่เขามาติดตามซองอันแม่จันอ่าข้อให้พอแม่พี่น้องมดสุ่ผู้สุขคนมีพบแต่ความสุขความเจริญนะราศจากหลกคภไยไข้เจ็บทุกประการนะพี่นอนะ้องเนาะอ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะจบเพลงแต่ซ้ำนี่พบกันไหมในคลิปต่อไป สบายดี